แล้วพี่น้องมาหน้าครับผม มาเบิ่งบรรยากาศครับผม หากินข้าวลงเวียนครับผม ทำงานครับผมนะครับหัวอาหารปลาดุกครับ เม็ดน้อยก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ของ ซี พี ครับบ่ซื้อของไผเพิ่น ไปซื้อห้างนี่เพิ่นมีแต่ ซี พี ขายให้เฮานะครับ ก็เลือกยี่ห้อบ่ได้ครับผม จำเป็นก็เอา ซี พี มาเบิ่งปลา ประมาณ สามสิบแปดวันครับผม ก่อนที่เขาลงคลิปไปนั้นสามสิบห้ามื้อนะ มันไงล่ะบ่นอครับสามมื้อมาเบิ่งติดตามกันเบิ่งครับผม โอ้ เต็มสาแล้วครับเมื่อคืนฝนตกพี่น้อง เราต้องกั้นไว้เพื่อว่า ปลาเข็งเพิ่นออกได้นะครับผม นี่ครับใครจะเฮ็ดบ่อขนาดนี้ก็สนใจเฮ็ดได้นะครับผม นี่ครับผมปลาเข็งเฮา ครับการให้อาหารปลาครับ ครับมาพี่น้องมา นี่ครับ ไปเลยครับมา นี่ครับตัวปลาครับพี่น้องเบิ่งกันครับ รวมสมบูรณ์ครับผม ตัวใหญ่น้ำดีครับผม ก็มีผัก ผักตบเครื่องหนึ่งครับเพื่อได้เฮ็ด เอามาไว้เฮ็ดโฮมแล้วก็ เป็นเพิ่นดูด ของเสียออกนะครับผม ตัวนั้นก็สิเป็นกระชังใหม่ครับผมที่แบ่งเครื่องได้ เจ้าปลาตัวใหม่มาลงครับผมประมาณ สี่พัน ตัวครับ ปลาน้อยครับผม มีสองไซส์ครับ ตัวนี้ก็ ใส่ใหญ่แล้วครับผม ใส่สามสิบห้ามือครับ ถ้าเบิ่งกันก็อยู่ประมาณสามนิ้วครับผม ปลาเพิ่นก็ใหญ่ไว้อยู่นะครับผมแข็งแรงดีครับผมพี่น้อง เบิ่งกันเอาครับผม เดี๋ยวขุนจัก เดือนสองจะมาเบิ่งกันครับผมว่าสิเป็น ตัวใหญ่ขนาดไหนครับผม อ่ะพี่น้องมาเบิ่งกันบรรยากาศหน้าผมครับ นี่ครับก็สิมี เอ่อไกลๆผมครับผมพี่น้องก็มีโซลาร์เซลล์ครับ โอ้พี่น้อง ครับพี่น้องสองแผงผมก็สิเป็นของอันระบบ เติมน้ำเข้าแทงน้ำเฮานั่นครับผมครับผม เออแผงนี่ก็สิเป็น อ่าใส่กับ บ่อปลาคาร์ฟครับผม เป็น ดี ซี ครับผม เป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับ นะครับไกลอยู่ครับ แล้วก็ยามแล้งเขาก็เติมน้ำใส่บ่อนะครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ก็สิเป็นระบบโซลาร์เซลล์ครับผม ใครสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับว่าเฮ็ดแบบใด ตัวนี้ก็เป็นระบบ แท่งน้ำครับแท่งน้ำแบบ อ่าใส่ไดพักแรงดันครับบ่ได้เฮ็ดสูงครับผม ก็เลยคิดว่าเอาไดส่งเอาบ่ต้องเฮ็ดสูงๆเปลืองเงินนะครับผม ก็เฮ็ดแท่งน้ำเฮ็ดแท่งปูนเทปูนครับผม เฮาบ่พอใช้เฮาก็เพิ่มครับ เพิ่มแท่งน้ำตัวนี้ครับไปอีกครับ เฮ็ดแบบ แท่งน้ำเฮ็ดเป็นเถียงนาได้เลยครับหม้องนอนได้เลยครับ ไผเอามาเฮ็ดความคิดคือผมได้ก็จัดเฮ็ดได้เลยครับผม คิดว่านอนได้ครับเฮ็ดเถียงได้เลยครับ เป็นแท่งน้ำแล้วก็ แผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับผม ของตาสร้างครับผม แผ่นละห้าหกร้อยแล้วครับผม ก็สิเป็นนี่ก็คอก งัวครับ ครบวงจรครับก็สิมีโรงสาครับผม เลี้ยงปลาทุกอย่างเลยนะครับผม โรงสาครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งสาครับนี่ก็มีงัวครับ เออใครอยากเบิ่งเกษตรองค์รวมก็มาเบิ่งได้ครับผม นี่งัวน้อยผมครับเป็นลำปีหายกันแล้วครับผม เป็นลำปีสกรีนครับผม ฉีดยาไป โอเคครับ หายเรียบร้อยนี่คือแม่เพิ่น นี่ลูกครับลูกหุดตันเพิ่นว่าซื้อมาตับบอนครับผม เป็นแล้วลำปีเออหายแล้วครับ โอเคนะครับนะ มีปลาคาร์ฟให้พี่น้องเบิ่งครับ มาสวนนี่มีแนวเบิ่งหลายครับผม เออนี่โอ้ปลาคาร์ฟครับ สวยงามครับสวยงาม ใครสนใจมาเบิ่งได้ครับผม ปลาคาร์ฟนี่ก็เวียงไว้เบิ่งสวยงามครับ ถ้าจนใหญ่แล้วใครสนใจก็ อยากได้ก็ มาแบ่งปันกันได้ครับผม แต่ไม่โซล่าก็นี่แหละครับมาใส่ระบบน้ำวน ให้ปลาคาร์ฟนะครับ ปลาผมคุ้นครับ ให้กินน้ำมือได้เลยครับพี่น้องคุ้นครับ จับไปเลยครับพี่น้อง คุ้นมากครับตัวใหญ่ครับ ตัวสวยครับผม จับไปเลยครับพี่น้อง นั่นก็ให้อาหารเพิ่นเด้อนะครับเพิ่นอยากหาอาหาร นี่ครับ ปลาคาร์ฟครับอยู่หน้าครับ ใครสนใจก็มาเบิ่งครับ ก็มีปลาสวยงามให้เบิ่งครับไผมักสวยงาม ผมมักเลี้ยงสัตว์มักสวยงามครับผม เป็นเกษตรได้ครับต้องใจรักนะครับผมพี่น้อง ผมมีความใจรักในการเกษตรครับ นี่ก็คือสาที่ เฮา เลี้ยงปลา ที่เอาไว้กินนะครับผมพี่น้อง ต้องมีสาไปพักไว้กลางหน้านะครับผมถ้าจะเฮ็ดระบบ จะเฮ็ดโคกหนองนาโมเดลก็ต้องมีสานะครับมีเถียงมีระบบน้ำชัดเจนนะครับผม มีปลาใหญ่ด้วยครับเลี้ยงไว้ ไปกินแล้วครับสามปีตอบโจทย์แล้วว่า โอเคเลยครับผม นี่ก็น่าที่ผมเฮ็ดกับผมมีหลาย ให้นั่นก็ประมาณไร่หนึ่งครับผมเฮ็ดหน้า เฮ็ดหน้าอยู่ประมาณ สองไร่หน่อยๆครับผม แล้วก็เป็นสากับอันนั้นนะครับ เป็นสาเลี้ยงปลากับ กับดำนาหน่อยหนึ่งครับ กับพื้นที่ก็สิเป็น เถียงก็สิไร่หนึ่งนี่แหละครับ พื้นที่นี่เฮ็ดประมาณสี่ไร่หน่อยๆครับผมแต่ลงสานี่ก็รวมกันแล้ว สี่ไร่หน่อยๆครับผมบ่ได้หลายครับ แต่มีความสุขในการทำเกษตรครับผม ต้องใจรักก่อนนะครับว่า เฮาเฮ็ดได้ส่ำใด อืม มาเบิ่งกันครับ เกษตรพอเพียงแต่เฮาบ่เพียงพอครับผม นี่ครับผม ปลาใหญ่หลายครับตัวนี้ เฮาก็บ่ให้ออกให้เข้านะครับ เลี้ยงปลาไว้เพื่อว่า อนาคตเฮา เกษียณเจ้าของก็พอได้มาอยู่มากินครับผม เฮ็ดไว้ซะแต่มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใครคิดว่าสิเกษียณแล้วจึงเฮ็ดมันบ่ทันพี่น้องครับผม อืม เฮ็ดในตอนนี้เลยครับคิดเลยเฮ็ดนำครับผม ปัจจัยหลักก็คือ มีหลายปัจจัยที่เฮาได้เฮ็ดตัวนี้ได้นะครับก็คือ ใจรัก แล้วก็ สองพื้นที่ สามแล้วทุนทรัพย์นะครับปัจจัยสี่ครับผม ตรงนี้นะครับองค์รวมในการทำเกษตรครับ บ่แม่นว่าจะใจรัก พื้นที่มีบ่มีปัจจัยก็ ทำบ่ได้นะครับ คือเราคิดว่าเฮ็ดได้นะครับผม คิดแล้วเราต้องใช้เงินทุน ถ้าเราเฮ็ดแล้วเราบ่มี เงินก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้อง แต่บ่อปลาคาร์ฟนี่เป็นบ่อปลาเข็งมาก่อน ตอนนี้ปลาเข็งก็ตอนแรกนะครับจังสิได้เฮ็ดเพิ่นนะ เลี้ยงกบก็ได้ครับส่ำนี้ เฮ็ดได้เบิดครับ ว่าแต่เรามีเงิน ลงทุนครับผม มาเบิ่งกันครับมื้อนี้ ได้ส่ำนี้เนาะครับเนาะคลิปเฮา นี่ก็มาลงเว้น หน้าหน้าครับมาเบิ่งหัวเบิ่งกล้วยเบิ่งหัวเบิ่งสวนเบิ่งปูเบิ่งปลาครับผม ความสุขเล็กๆน้อยๆช่องบ่าวกุ๋ยไลฟ์สไตล์ครับผม ใครอยากมาเบิ่งศึกษาดูงานก็สิให้ความรู้ครับผม ความรู้ที่ผมเฮ็ดนี่ล่ะ ก็บ่ได้อ้างอิงผู้อื่นครับเฮ็ดเองครับ อ่าไผเบิ่งแล้วก็ถูกใจก็เบิ่งครับไผบ่ถูกใจก็ บ่ต้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เอาส่ำนี้เนาะครับ